และด้านหลังของฟ้านะคะ เป็นแปลงที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เป็นวิลล่าหรู สอง ชั้นนะคะ และปัจจุบันเราได้กำลังเริ่มเข้าตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ภายใน แล้วก็ได้ปลูกสวนต้นไม้นะคะ และนี่เลยค่ะ แปลงที่ ยี่สิบสี่ นะคะ มีความหมายมากๆนะคะ ความหมายดีค่ะ เป็นเลขมงคล ใครอยู่บ้านนี้แล้วนะคะ จะอบอุ่นร่มรื่น ชีวิตการงานดีมั่นคงนะคะ มีโชค มีลาภ มีเพื่อนเยอะ คนที่เข้ามาอยู่เป็นเจ้าเสน่ห์ คนอบอุ่นนะคะ ก็คือเลขนี้ดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะพาไปชมด้านในกันค่ะ ซึ่งด้านในของเรานะคะ เราก็ได้เพิ่งเริ่มลงต้นไม้นะคะ เป็นไทรเกาหลี แล้วก็จะเป็นต้นแคนานะคะ และตรงนี้นะคะนี่เลยเป็นพระเอกของเรานะคะ เป็นต้นกันเกาค่ะ เขาจะแตกตัวเป็นพุ่มนะคะ แล้วก็มีดอกสีเหลืองด้วยค่ะ สวยมากๆให้ความร่มเงานะคะ และตรงนี้เราก็จะกำลังดำเนินการปูระดับพื้นนะคะ แล้วก็จะลงหญ้าในส่วนถัดไปค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ด้านในเดี๋ยวฟ้าจะพาไปแอบส่องเล็กๆน้อยๆเนาะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังได้เริ่มเข้าตกแต่ง built-in แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ด้านในนะคะ ซึ่งการตกแต่งเนี่ยจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเลยที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอน เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะคะ นี่เลยละค่ะ และด้านในของเรานะคะ ได้เริ่มเข้าตกแต่งเฟอร์นิเจอร์แล้วนะคะ ในส่วนชั้นล่างนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าติดผ้าม่านในลำดับต่อไปนะคะ เฟอร์นิเจอร์เราก็ค่อนข้างแบบเลือกในสไตล์ที่ไม่เหมือนแปลงอื่นๆที่ผ่านมาแน่นอน จะให้ความโทนอบอุ่น ซึ่งออกมาหน้าตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราอัปเดตเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะพามาดูในฉบับเต็มแล้วก็ตกแต่งครบทุกส่วนแล้วแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ